ผู้กำกับอ๋อรีบตอบกลับหลังแอฟ ทักษอรแท็กหากลางไอจี เรียกว่าการฉลองวันเกิดครบ 42 ปีที่แฮปปี้แบบสุดๆเลยสำหรับแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญและแน่นอนว่าในปีนี้แม่แอฟได้รับของขวัญจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงมากมายซึ่งสาวแอฟก็ได้ลง IG ขอบคุณมากสำหรับทุกคำอวยพรและของขวัญสำคัญที่สุดคือขอบคุณที่รักกันนะคะขอให้มีความสุขและสิ่งดีๆกลับไปหาทุกคนเช่นกันค่ะแต่ที่แฟนคลับสังเกตเห็นคงจะหนีไม่พ้น IG ของผู้กำกับอ๋ออดีตคนรักของแม่แอฟนั่นเองโดยผู้กำกับอ๋อให้ของขวัญแม่แอฟทุกปีเลยก็ว่าได้นับเป็นมิตรภาพดีๆที่ทั้งคู่มีต่อกันนั่นเองค่ะล่าสุดด้านผู้กำกับอ๋อเคลื่อนไหวหลังแอฟ ทักษอรแท็กหากลาง IG หลังจากทางด้านแอฟติดแฮชแท็กขอบคุณผู้กำกับอ๋อในวันเกิดหลังส่งของขวัญมาให้งานนี้ผู้กำกับอ๋อก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ส่งอีโมจิรูปหัวใจให้แอฟ ทักษอรกลาง IG กันเลยทีเดียวค่ะ